เรื่องนี้ไปดูศัตรูประจำบ้าน บอกเลยปะทะเดือด
ดิฉันเกื้อปัญญาลิสันเทียพยาบาลวิชาชีพ คนไข้เข้ามาที่ห้องทำแผล
นายคนนี้อยู่บ้านดีๆนี่แหละครับตัวจองเวรก็มา
เฮ้ยแมลงสาบ
เอาเอาเอาแมงสาบศัตรูตัวประจำบ้านเลยนะไอเนี่ย
เฮ้ยไปไป ไอ้เฮ้ย
เอาเอาตีตีเอาเอาให้อยู่อยู่ไหมอยู่ไหมเอายังยังยัง
โอ้ย ไอ้
เอาไว้อยู่ไหมอยู่ไหม
ไอ้ ไอ้
เอาซ้ำอีกซ้ำเข้าไป
ไอ้
อยู่ไหมอยู่ไหม
ตีถูกปะวะ ตายแล้วมั้ง
เออก็น่าจะนะตีซะเหนื่อยเลยเนี่ย แม่ เออกวนใจเหลือเกิน เอาไม่ตายนะมันไม่ตายมันมาอีกแล้วโอ้โห
โอ้โห มันมาอีกแล้ว ไอ้
เอ้ยเอาให้ได้เอาให้ได้เอาให้ดีเอาให้ได้อืมเอาเอาเจ้าซ้ำเข้าไปโอ้โห
ไอ้ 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 ไอ้
แหมดูดูดูเออออกไปเลยเอาไปให้ไกลๆเลยเตะซะ
อย่าอยู่เลย
ได้ไหมว้า
โอ้โหเฮ้ยมึงมาทำไมเนี่ยโอ้โหหรือว่าเมื่อกี้กูเตะต่อไป
อืมเออเออเออ
ไอ้เลย
เอาให้ไกลเลยเต็มเต็มเลยได้ไหมได้ไหม
เอาเนี่ยกูจะเตะมึงออกนอกโลกเลยอยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนเนี่ยมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนอยู่ไหนยังไง
เออ เต็มเลยนั่นไงเราอ่ะ โอ้ยเสียบเสียบลึกด้วยเตะแสลงเลยเลือดอาบเลยโอ้ เอายังยังยังมาเยาะเย้ยโถ่ยแมงสาบโอ้ยเวรกรรมแท้แท้
มีแผลที่นิ้วเท้าเลือดอาบมาเลยค่ะ แผลลึกมาก ไปทำอะไรมาถึงแผลลึกขนาดนี้ คนไข้ก็บอกว่ามันเป็นเตะแมงสาบแล้วก็นิ้วเท้าก็เข้าไปในรูตะกร้าผ้าพลาสติกทำให้เป็นแผล
งานนี้เป็นอื่นไปไม่ได้ นอกจากเวรกรรม
ขอขอบคุณคุณเกื้อปยาฤทธิ์สันเทียพยาบาลวิชาชีพชำนาญการ เจ้าของเรื่องเตะแมลงสาบเลือดอาบ